สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้พี่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ และพี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งในรุ่นรถ Ford Ranger ค่ะ วันนี้พามาเป็น สี่ ประตูรุ่น XLS ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็บอกก่อนเลย ตัวนี้ค่ะทำการจัดโปรโมชั่นนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีหลายแคมเปญเลยค่ะ แคมเปญแรกค่ะก็คือเป็นแคมเปญนะคะ ราคาพิเศษค่ะ จากราคาเต็ม เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หั่นราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับนะคะ แคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ชุดแต่งรอบคันเลือกได้เลย เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะสำหรับตัวรถที่พามาให้ชมวันนี้น้องเป็นสีดำแน่นอนค่ะ วันนี้ก็คุมโทนเข้มเท่ดุแบบนี้เลย เริ่มจากด้านหน้าค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนนะคะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วที่มาพร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ค่ะ มีรังผึ้งตัวนี้นะคะ ระบายความร้อนจากห้องเครื่องด้วยนะคะ แบบนี้เลย และสำหรับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้แบบนี้จากโรงงานค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะกันชนหน้ารวมถึงชายกันชนก็คือเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ไฟตัดหมอกค่ะมีมาให้ครบแบบนี้นะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์ก็คือชิ้นงานตัวนี้เลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วสีดำด้านพร้อมกับหมุดสีเงิน แต่ตัวนี้พี่ๆเห็นหมุดไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถเลยค่ะ แต่ติดงานอย่างแน่นหนาแน่นอนทำการเปลี่ยนล้อด้วยค่ะสำหรับคันนี้ให้พี่ๆดูนะ ใส่ล้อเออใส่คิ้วล้อนะคะ หก นิ้ว พร้อมกับเปลี่ยนนะคะ ล้อแม็กแบบนี้ทรงสวยแบบนี้เลย วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นมาเวลหน้าดำตัดด้วย milling สีแดง จับคู่กับยาง Toyo นะคะ เอ ที สาม แล้วก็ซีรีส์ยางวันนี้ค่ะ สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ กำลังดีค่ะ สวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้โมเดลล่าสุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ ก็นี่เลย กระจกมองข้างสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะบานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างเพิ่มเติมด้านข้างตัวรถค่ะเป็นกันสาดแท้นะคะของ Ford เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะเพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารความเข้มของฟิล์มรอบคันกี่เปอร์เซ็นต์บานหน้าและรอบคันกี่เปอร์เซ็นต์พี่ๆแจ้งได้เลยคันนี้ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมค่ะเป็นชิ้นงานเบ้ารองมือเปิดวันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นเบ้ารองมือเปิดที่เป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้และแน่นอนค่ะสำหรับตัวโมเดลล่าสุดนะคะปัจจุบันนี้นี่เลยมือเปิดมือเปิดตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะตัวนี้ก็ทำให้สปอร์ตมากยิ่งขึ้นและป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีรับกันกับตัวเบ้ารองที่เราติดเลยบันไดข้างสีดำทั้งชิ้นเลยค่ะพร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นและสำหรับด้านท้ายค่ะ sport bar ที่เห็นอยู่เป็น sport bar สองชั้นนะคะไม่ได้มีมากับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะอันนี้ทำการติดเพิ่มซึ่งลูกค้าเลือกนะคะเป็น sport bar แท้ของรุ่น Wildtrak นั่นเองเอามาใส่เพิ่ม บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะมีมาให้จากโรงงานและไฟท้ายสวยๆสำหรับวันนี้ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น Full แอล อี ดี ซึ่งไม่ได้มากับโรงงานนะคะกับรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนาะตัวนี้เป็นไฟแท้นะคะที่เราเอามาใส่เพิ่มเติมนั่นเอง ด้านท้ายค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามให้แบบนี้โลโก้ Ford กล้องถอยหลังค่ะมาจากโรงงานเลยและติดสติกเกอร์ค่ะคำว่า Ranger สติกเกอร์วันนี้เลือกเป็นสีเทาแบบนี้และกันชนท้ายค่ะก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะบ่งบอกให้รู้เลยเนาะว่าเป็นตัวโมเดลล่าสุดนั่นเองพี่ๆท่านใดค่ะชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้เดี๋ยววนให้ดูรอบคันนี้เลยนะคะสไตล์การตกแต่งย้ำกันอีกครั้งค่ะคันนี้เพิ่มเติมแค่นิดเดียวเองนะคะได้หล่อๆแบบนี้เลยกระจังหน้าค่ะแล้วก็ติดด้านข้างเป็นตัวคิ้วล้อใส่ล้อแม็กนะคะขนาด ยี่สิบ นิ้ว สองหกห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะก็พี่ๆท่านใดถ้าชอบสำหรับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งค่ะราคาตั้งต้นของรุ่นนี้เดิมๆแล้วราคาเขา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดค่ะราคาของเขาจริงๆเนาะแต่ว่าวันนี้ทำการจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะหั่นราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเลือกแต่งรอบคันสามารถเลือกได้เลยค่ะยังไงแล้วฝากพี่ๆด้วยนะคะก็ถ้ายังไงเข้าไปรับชมเพิ่มเติมดูรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมนะคะฝากพี่ๆเอ็นดูเก่งกี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยและช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วนะคะด้านล่างเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย